กราบสวัสดี อาจารย์สราวุธสุดงูเหลือมและเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวกฤติยา ทอนเง่าหล้า เลขที่ห้า เซค สามสิบแปด รหัสนิสิต หกเจ็ดสามหนึ่งศูนย์สามสามหนึ่ง คณะวิทยาศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีนวัตกรรมพลังงานและสิ่งแวดล้อมค่ะ วันนี้ดิฉันจะพูดในหัวข้อเรื่องการนอนดึกค่ะ สำหรับเด็กไทยนอนดึกนะคะ ในวัยเด็กและวัยรุ่นควรนอนพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ วัยเรียนอายุ หกถึงสิบสอง ปี ควรนอนประมาณ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อวันค่ะ รุ่นอายุ สิบสามถึงสิบหก ปี ควรนอนหลับ แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวันค่ะ การนอนหลับให้เพียงพอนะคะ จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายค่ะ สร้างเสริมการเจริญเติบโตของร่างกายและสมอง ระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยให้น้ำหนักคงที่ค่ะ การนอนดึกส่งผลต่อสุขภาพทั้งร่างกายและด้านจิตใจค่ะ ทำให้ร่างกายอ่อนล้า สมองทำงานไม่เต็มที่ และเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังค่ะ สาเหตุที่ทำให้นอนดึกนะคะ การเล่นโทรศัพท์มือถือหรือว่าเป็นการอ่านหนังสือในตอนกลางคืนค่ะ แต่ว่าเล่นโทรศัพท์มือถือก็มีข้อเสียนะคะ หากเล่นในตอนกลางคืน จะทำให้สายตาเสียค่ะ เพราะว่าเล่นในที่มืด แม้กระทั่งการอ่านหนังสือในที่มืดก็ทำให้สายตาเสียเหมือนกันค่ะ วิธีการปรับปรุงการเข้านอนให้เป็นเวลานะคะ หนึ่ง เล่นโทรศัพท์ให้เป็นเวลาค่ะ ก่อนที่เราจะนอนเราควรพักเล่นโทรศัพท์ สามสิบ นาทีถึง หกสิบ นาทีค่ะ และควรนอนให้เป็นเวลาค่ะ นอกจากนั้นยังเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เรานอนด้วยนะคะ เราควรทำให้ห้องเรามีความมืด มีเสียงที่เงียบค่ะ แล้วก็บรรยากาศที่ดีค่ะ และในอีกข้อหนึ่งนะคะ การกินก็ส่งผลเสียต่อการนอนดึกค่ะ เราควรเลี่ยงกาแฟหรือสิ่งที่มีคาเฟอีนเยอะค่ะ เราควรปรับเปลี่ยนไปดื่มน้ำอุ่น และควรออกกำลังกายให้สม่ำเสมอค่ะ แต่ไม่ควรออกกำลังกายหนักจนเกินไปก่อนที่เราจะนอนค่ะ หากต้องการแก้ไขเวลานอนดึกนะคะ หากเรานอนดึกเป็นบางครั้ง เราควรหาเวลางีบสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ แต่หากว่าเรานอนดึกเป็นประจำ เราควรเปลี่ยนตารางชีวิตเราค่ะ เพื่อที่จะปรับเวลานอนให้มันเหมาะสมกับเราค่ะ การใช้ชีวิตในปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าแต่ละวันเราจะเจอปัญหาหรือเรื่องอะไร เราควรจัดการด้วยการออกกำลังกายเป็นดีที่สุดค่ะ เพื่อให้ร่างกายผ่อนคลาย เวลากลางคืนเราจะได้หลับสบายค่ะ ขอบคุณค่ะ